ดูนะคะ ดูนี่ของแท้นะคะ
เบอร์ 7
ของแท้บ่จกตาค่ะพี่น้อง
ของเบอร์ 7
ของแท้ไม่จกตานะคะอ่ะจกตาจกตามือนะจ๊ะเด้อ
ก่อนวินาทีที่ท่านจะลุ้นทองนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะทองโชว์แล้วเนาะรายชื่อนะฮะมีทุกท่านเลยนะครับไม่ต้องกลัวตกหล่นนะครับรอสักครู่เจ้าคุณทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะ วันนี้เราแจกทองหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราแจกทองอีกหนึ่งเส้นสำหรับคนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ 17,000 กว่าคนในตอนนี้ครับ เชิญท่านเข้ากลุ่มเลยนะครับ เพราะว่าเข้าตอนนี้พรุ่งนี้ท่านมีสิทธิ์ที่จะลุ้นอีก แล้วก็รวมไปยังท่านที่อยู่ในกลุ่ม 7,000 กว่าคนนะครับ นี่นะฮะก่อนที่ท่านจะนะครับลุ้นทองนะฮะ
แจกเสื้อป่ะจ๊ะ
สำหรับที่ท่านชมอยู่ในตอนนี้นะฮะอยู่ดนตรีไว้ก่อนนะฮะสำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะสำหรับท่านที่กดเข้ามาแล้วออกไปแสดงว่าท่านอับโชคนะฮะคนไหนที่กำลังชมในตอนนี้ถือว่าท่านมีโชคนะฮะวันนี้เรามีเสื้อตัวนี้เราไม่ได้มาขายนะฮะแต่ว่าเราเอามาให้ท่านซื้อนะฮะเสื้อตัวนี้ในราคา209 290 บาทเท่านั้นครับ เป็นเสื้อโลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างดีรุ่นล่าสุดนะฮะ 290 บาท ถามว่าแพงไม่แพง แพงไม่แพง
แพง
แพงสูเอ็ดเป็นมาล่ะ290 บาทแพงไม่แพง ไม่แพงนะฮะวันนี้นะฮะคนไหนที่สนใจนะฮะสั่งเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง 290 บาททักไปที่เพจตอนนี้เลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวแอดมินปุ๊บปั๊บนะครับแล้วก็แอดมิน10อีก 12 ท่านจะทำการนะฮะลงชื่อทำไมแล้วก็พรุ่งนี้ส่งนะฮะ290 บาทเท่านั้นกาแฟกาแฟกาแฟเสด็จเชิญนะฮะมีโอกาสขายแล้วนะฮะกาแฟเสด็จนะฮะกาแฟเสด็จปกตินะฮะพี่น้องถามว่าถามกันมาเยอะถามกันมาเยอะเลยยังขายเหมือนเดิม เสื้อสวยๆนะฮะมีหลายไซส์ให้เลือกเลยนะฮะ290 บาทเท่านั้นรวมค่าส่งอันนี้ส่งฟรี 290 บาทส่งฟรี
ให้หนู
290 บาทส่งฟรี
พ่อรีวิวแล้วให้หนูซักตัวหนึ่ง
ได้เลยลูกไม่เป็นไรแต่ก็ต้องจ่ายให้แม่นะลูก290 บาทค่าส่งฟรีนะลูกเพราะมันจะออกถึงบ้านอีกต่างหากกาแฟเสด็จกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะฮะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพกาแฟเสด็จกาแฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงราคาเท่าไหร่นะโอ้โหจากปกติกล่องละ359 บาทเราไม่ขาย
แต่ให้ซื้อ
เราขายแบบโปรโมชั่นพิเศษวันนี้เลยกาแฟเสด็จกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเบาหวานไขมันทานได้ เบาหวานไขมันทานได้นะครับ สมุนไพร 29 ชนิด 359 บาทเราไม่ขาย เราขาย 4 กล่อง 1,000 บาทเท่านั้น ในรายการนี้เพียงเท่านั้น 1,000
แถมแก้ว
แถมแก้วอีก โอ้ ขายเป็นเมื่อยแต่ว่ากำไรอยู่ใส่วะ แถมแก้วไม่พอแถมที่รองแก้วอีก 4 กล่อง 1,000 บาทเท่านั้น 4 กล่อง 1,000 บาทเท่านั้นทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจในตอนนี้เลย เพจที่กำลังทักชมในตอนนี้ มีคนสั่งมาหลายแอดมินบอกจนข้อที่แตกเลย
แถมน้ำห้อนบ่จ้า
ฮะน้ำร้อนไหนเพิ่นไปลวกเอง กาแฟเสด็จนะฮะ4 กล่อง 1,000 บาทแถมแก้วอ้าวโอเค เข้าสู่วินาทีจับทอง
แบตเตอรี่เบิด ถึงไงก็ได้เอามาใช้หรือเปล่า
เมื่อกี้พักโฆษณาเมื่อกี้พักโฆษณา เดี๋ยวพนักงานนะฮะเราโยนขึ้นแล้วก็มาเก็บกันใหม่นะฮะวันนี้พิเศษสุดสำหรับเจ้าของวันเกิดพิเศษนิดนึงเป็นคนจับ ฮะเดี๋ยวตอนยกปุ๊บขึ้นไปหนูค่อยจับเอานะลูกนะ ไม่มีล็อกไว้นะไม่มีล็อกไว้นะ
ค่ะ
ในมือไม่มีนะฮะ
มีค่ะมีแต่สีสู
ไม่มีมีแต่ทิชชู่อ้าว รางวัล ที่ท่านจะได้รับผู้โชคดีสำหรับทองคำหนึ่งรางวัลรางวัลแรกสำหรับการแจกทอง
โอ้ยหันดากมาไหม
5 4 3สำหรับคนที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะฮะเข้ากลุ่มได้เลยนะฮะ 17,000 คนในตอนนี้นะฮะบัตรเพียงราคา159 บาทเท่านั้นนะครับ
ดูงูดูงู
เอาใจไร วันนี้เราแจกทองรุ่นลับถือว่าเป็นวันแรกนะฮะ5 4 3สำหรับท่านที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับมีสิทธิ์ได้50ปกติ795 บาทเราลดเหลือเพียง700 บาทเท่านั้น10 จาก 1,590 บาทเหลือ 1,200 บาทเท่านั้นครับ วันนี้พิเศษสุดเลยนะครับหลายคนตื่นเต้นมากเลยนะฮะตอนนี้มีคนชมเท่าไหร่นะฮะคนชมสดๆเท่าไหร่ฮะ 17,000เฮ้ยมีคนซื้อกาแฟมั้ยเฮ้ย แอดมินมีคนซื้อกาแฟมั้ยเฮ้ย
เอาถอ
มีเสื้อจักตัววะ
เสื้อเยอะอยู่ค่ะ
เอ้ยฉันไม่ได้ขายก็บอกไปว่าจะมาทางไม่บ่ทันได้จับได้เฮ้ย
เอาถอ
ฮะ มีเสือ กาแฟได้พอกองบ่ละเฮ้ย มีบ่ละเฮ้ยกาแฟมีพอกองบ่ละเฮ้ย
ไม่ใหญ่ปวดขาแล้ว
17,000 กว่าคน ลุ้นรับด้วยกันนะครับ อันนี้บอกไปก่อนว่า คนที่จะโชคดีก็คือ คนที่มีสิทธิ์ก็คือ คนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับ คนในกลุ่มมีเท่าไหร่วะเอดมินไป แอดมิน 7,000 กี่คนลูก 7,500 นะครับ แต่ว่าอันนี้รายชื่อตอน 6 โมงเย็นเนาะ 6,000 กว่าคนนะครับ อันนี้รวมสำหรับคนที่มี 50 2 10 10 10 แล้วนะฮะ โอ้ย ตี 5 มึงสิได้จับบ่เนาะวันนี้ ความโชคดีสิเป็นของผู้ใดครับพี่น้องครับ โอ้ย ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแต่ว่าแม่ยายวัน เอ้ย ตำซั่วแม่ เอ้ย แม่ครัวตำซั่วเป็นตาแซ่บ เอ้า รางวัลผู้โชคดี ยายไลเป็นคนโยนขึ้นเลยครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนจับครับ 5 4 3 2 เชิญครับ หนึ่งอัน
หนึ่งอัน โอ้
เป็น
โย
เป็นผู้
ให้ตายสิ ดู
เขามีเทพธิดาอีกตัวหนึ่งค่ะ
อะไรอีก
เป็นชื่อ สำหรับคนที่โชคดีวันนี้ จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ อันนี้เราให้จับโดยซื้อเฟซทุกๆคนนะครับ เฟซที่ทักมาซื้อบัตรนะครับ คุณยุวดี แสนพันครับ
ครับพี่น้อง บรรยากาศจับทองครับผม
เอากล้องซูมมาครับ
คุณยุวดีครับผม
ยุวดี แสงพันนะครับ
คุณยุวดี
อันนี้ผมอ่านสะกดตามความรู้สึกผมนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอากล้องซูมเข้ามาครับ คุณยุพาดี คุณยุพาดี
ยุพดี
แสงพันธ์นะครับ
ยุพดีหรือเปล่า
เชิญผู้โชคดีติดต่อมาทางเพจเราด้วยนะครับ หรือติดต่อมาทางเฟซหนุ่มโจนะครับ เป็นของท่านอยู่แล้ว หรือเราจะติดต่อกลับความหมายเดียวกัน เพราะว่าเขาปริ้นออกมาตามรายชื่อที่ท่านมาอยู่ในกลุ่มนะครับ เอาพนักงานฮะ เชิญเลยฮะ เก็บของได้เลยนะครับ พนักงานแม่บ้านนะฮะ
ครับ